เริ่มเดิมทีเลยอ่ะขายก๋วยเตี๋ยวครับ ผมเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟก็โตมากับก๋วยเตี๋ยวเตี่ยนะครับ ทำนองเสนาะเนี่ย ช่วงมัธยมครับเจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่
ที่หนึ่งหรือที่สองของของจังหวัด
เด็กๆร้องดีกว่านี้นะ Hot Wave Music Award เนี่ยเป็นอะไรที่มันมัน popular มากสำหรับเด็กมัธยมช่วงนั้น เฮ้ โอ้โหเข้ารอบว่ะผู้ใหญ่ที่แกรมมี่ก็ก็เรียกผมเข้าไปคุยเรียกคนเดียวห้าสิบเพลงได้ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ออก
ยังไม่พร้อมโอ้โห
พี่ไม่แน่ใจหรอกมันเพราะอะไร แต่รู้แต่ผลลัพธ์ว่ามันไม่ได้แค่นั้นเอง
ความรู้สึกคนมันรู้สึกมัน มันเสียใจนะ
สิ่งสำคัญ มันต้องรู้จักว่า เราเป็นเมล็ดพันธุ์แบบไหน
MUSIC MASTERS เปิดสมองคนดนตรี เสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง GMM25